Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะ เซ้นส์ จอหอ โครงการตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา อาคารพาณิชย์ขนาดพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะ เซ้นส์ จอหอ โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัล โคราช ขับตรงไปยังถนนมิตรภาพประมาณ เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สองร้อยสี่ จากนั้นขับตรงไปอีก หกร้อย เมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.